สวยมากว่ะ จะไปนครไทยนี้ต้อง ออกเสียยังไงฮะ
คนครับ
สองคนครับ
110 บาทครับ
110 บาทนี้สามารถเข้า หุยลองกาได้ไหมเข้าไปดูอะไรเงี้ย
ได้ครับ ถ้าเข้าไปด้านใน
อ่า
ไม่ต้องเสียครับ ถ้าเสียตรงนี้แล้วก็คือว่าเวะเที่ยวได้
ได้ตลอด
อ๋อก็คือเข้าไปชมไปอะไรได้ในคือใช้ในอุทยานได้เลยใช่ไหมครับ
เวะเที่ยวได้เลยครับ อันนี้บัตรอันนี้เก็บไว้ได้เลยครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับลุงกับป้าพาตลอดนะครับ จะพาทุกคนมา รีวิวเส้นทางนะครับ เส้นทางจาก ภูทับเบิกนะครับ ซึ่ง เราจะลงจากภูทับเบิกลงไปทาง อำเภอนครไทยนะครับ ผ่านทางอุทยานภูหินร่องกล้านะครับ ไปดูเส้นทางนี้นะครับ ว่า จะเป็นยังไงครับ ความชันก็จะน้อยกว่าทางด้านลมเก่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันยาวๆเลยครับ รีวิวเส้นทางภูทับเบิกนครไทยครับ เราเสียค่าบริการเมื่อกี้ตรง ด่านเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ สองคนรถคันหนึ่งครับ110 บาทนะครับ ซึ่งสามารถเที่ยวชมสถานที่ต่างๆในอุทยานภูหินร่องกล้าได้นะครับ เลยจากด่านเก็บค่าธรรมเนียมเมื่อกี้สัก ไม่ถึง100 เมตรนะครับก็ด้านซ้ายก็จะมีทางขึ้นไปชม ภูแผงม้านะครับ ครับทุกคนเส้นทาง ทางลงไปทางนครไทยนะครับ บรรยากาศก็จะ ต่างจาก เส้นทางลมเก่านะครับ เพราะว่า เส้นทางลมเก่าก็จะโล่งๆครับจะเห็นวิว ด้านล่างนะครับ ส่วนเส้นทางทางนี้จะเป็นป่านะครับ ป่าทึบนะครับ ทางก็ไม่ได้ชันเท่าไหร่ครับ ขับง่ายกว่าทางนู้นครับ เราขึ้นมากี่โมงนะ
8 โมง
8:15ใช่ไหมประมาณนั้น 8:15เดี๋ยวดูว่าใช้เวลากี่นาที ไม่ค่อยมีรถนะ
อืม
ถ้าทางนู้นโอ้โหรถพลุกพล่านมากเลย คนขึ้นทางนู้นเป็นหลักอะ เนี่ยครับเส้นทางจะร่มรื่นมากครับต้นไม้เยอะมากเป็นป่าที่สมบูรณ์เลยนะครับ นี่ครับมีต้นไม้ใหญ่มากมายครับ โอ้ยดูหมอกดิ เรามาเจอหมอกแล้ว ครับเส้นทางก็จะเลาะ เขานะครับเลาะป่าเลาะเขามาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจุดหมายแรกของเส้นทางนี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับที่นี่ครับ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยว หลายแห่งนะครับที่นี่ครับ ที่เป็นไฮไลท์ก็จะมีลานหินปุ่มนะครับแล้วก็ ลานหินแตกนะครับ นี่ครับทุกคนจะเห็นนะครับว่าเส้นทางนี่ ขับง่ายกว่าทางด้านลมเก่านะครับ นะครับเส้นทางไม่ความชันน้อยกว่านะครับแล้วก็ รถก็จะน้อยกว่านะครับ แต่ถ้าเทียบกับวิวแล้วทางนู้นจะเห็นวิวมากกว่านะครับทางนี้จะเป็นต้นไม้นะครับเป็นป่านะครับ นะครับตรงนี้เราก็จะแยกไปนครไทยนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานี้จะไป บ้านล่องก้านะครับนะครับบ้านล่องก้าซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ บ้านล่องก้าน่าจะออกภูลมโลได้นะครับ ด้านขวานะครับ เดี๋ยวเราไปนครไทยนะครับผ่านอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ จากตรงแยกนี้ไปอีก6 กิโลนะครับจะถึงที่ทำการ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็น โรงเรียนการเมืองการทหารนะครับอันนี้ก็เป็น ที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับใน อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ โรงเรียนการเมืองการทหารนะครับ ทางขึ้นภูทับเบิกทางด้านนี้นะครับทางด้านนครไทยนะครับ ถ้าเป็น คนที่ยังไม่เคยขึ้นเลยนะถ้าเกิดมาทางนี้ผมน่าจะ ขับง่ายกว่านะครับ แล้วก็รถเก๋งรถเล็กนะครับสามารถขึ้นทางนี้ได้สบายๆนะครับ ตรงนี้นะครับคือทางเข้าไปชม ผาชูธงนะครับแล้วก็ลานหินปุ่มนะครับนี่ครับ ด้านหน้าเราอีกไม่ไกลครับก็จะถึงที่ทำการ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ สามารถพักแรมกางเต็นท์ได้นะครับตรงนี้ครับที่กว้างขวางมากครับ นะครับตรงนี้คือ นี่ครับที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับนะครับ ตรงนี้สามารถกางเต็นท์พักแรมได้นะครับ แต่เราจะไม่แวะนะครับเพราะว่าเราเคยมาแล้วนะครับเราเคยมาพักค้างแรมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป นครไทยนะครับ เราออกจาก ภูทับเบิกนะครับ 8:15 นะครับตอนนี้ก็ ใช้เวลาประมาณ35 นาทีนะครับ ก็จะถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ตรงนี้คือจุดที่จะเข้าไปชมลานหินแตกนะครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไป ยังตัวอำเภอนครไทยนะครับ เดี๋ยวไปดูเส้นทางกันนะครับว่าจาก ภูหินร่องกล้านะครับไปนครไทยนะครับเส้นทางจะ ยากง่ายไหมครับ แต่ช่วงที่ผ่านมาจากภูทับเบิกมาภูหินร่องกล้านี่ก็ ไม่ได้ยากนะครับ รถ เก๋งหรือคนที่ไม่เคยขึ้นภูทับเบิกนี่มาเส้นนี้นี่ สบายๆครับ จากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าไปยังอำเภอนครไทยนะครับก็มีระยะทางประมาณ30 กว่ากิโลนะครับ ก็จะเป็นทางลงเขา ตลอดนะครับ แต่ก็ ลงเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ชันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเรา แวะไปชมวิวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้า ช่วงที่บรรยากาศดีนะครับจะเจอทะเลหมอกนะครับตรงนี้ครับล่องก้าฮันแนวนะครับ นี่ครับทุกคนลงมาจากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าไม่ไกลนะครับประมาณ 2-3 กิโลนะครับก็จะเจอจุดชมวิวนะครับ ล่องกล้าฮันแนวนะครับ ตรงนี้นะครับ มีทะเลหมอกให้ทุกคนได้ชมนะครับ นะครับทะเลหมอกด้านนู้นนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าเกิดจังหวะดีๆนะครับทะเลหมอกจะสวยงามมากครับตรงนี้ครับ แต่นี้ก็มีให้ชมนะครับแต่อาจจะน้อยไปหน่อยครับ ครับเราก็เดินทางกันต่อนะครับจากจุดชมวิวล่องกล้าฮันแนวนะครับ เดี๋ยวเรา ลงไปที่อำเภอนครไทยนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางลงเขายาวเลยนะครับ5 กิโลนะครับ เมื่อกี้จากป้ายที่แจ้งไว้นะครับ ลงยาวเลย5 กิโลนะครับ อันนี้ต้อง ขับด้วยความระมัดระวังนะครับใช้เกียร์ต่ำนะครับ แต่ก็ดูแล้วไม่ชันเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นด่านเก็บค่าธรรมเนียม ขาเข้า อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับทางฝั่งนครไทยนะครับ นี่ครับ เราก็ลงมาถึงหมู่บ้านแล้วกันนะครับ ซึ่ง จะเห็นได้ว่าเส้นทางที่นี้ขับไม่ยากเลยนะครับขึ้นภูทับเบิก ทางนครไทยนี่สบายๆครับ มือใหม่ รถเก๋งขับสองขับได้สบายๆครับ คือทางเนี้ย ขึ้นง่ายมากอ่ะ ไม่ชันไม่น่ากลัว
แต่มันไม่เห็นวิวอะไรเลย
แต่มันไม่ให้วิวแต่ถ้าเกิด ใครไปภูทับเบิกแล้วมือใหม่แล้วเก่งขับสองตรงนี้สบายเลย มาทางพิษณุโลกนะนครไทยแล้วก็มาเส้นเนี้ย แยก นครไทยด้านซ้าย นี่ไปด้านซ้ายได้ อ๋อที่เราลงมาจากด้านซ้ายไงนี่มาตรงนี้เนี่ย
อืม
ใช่ไหม ที่เราลงมาวันนั้นนะ
เราไปนอนไหนมาวันนั้น
ลายช้างอุ้มเอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ ที่ไปลาวด้วย นาท่อน
อืม
แคมป์วิว อีก12 กิโลครับถึงนครไทย จากนครไทยไปที่ภูทับเบิกก็ประมาณ 40-50 กิโลนะครับ ตอนนี้ 9:15 เราใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงออกมาจากภูทับเบิก ตอนนั้นจาก นครไทยไปภูทับเบิกก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ทางนี้ก็ ไปง่ายมากครับทุกคน ฝากไว้ทุกคนนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการขึ้นภูทับเบิกนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็รถขับสองนะครับ รถทุกชนิดนะครับสบายเส้นนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ โอเคเท่านี้นะครับรีวิวเส้นทาง ขาลงจากภูทับเบิกมานครไทยนะครับ ไว้พบใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ